อิติปิโสอะระหังพุทโธ อิติปิโสเจตินะโมพุทธังอะระหัง โสทิเตสวาหะ พ่อพราหมณ์ ช่วยยกขันครูอีกที โอมพระสิทธิการขอหยิบพานบูชาขึ้นเหนือเสียนดอกไม้ธูปเทียนไหว้คุณครูแห่งคุรุเทพบารมี ไหว้พระพุทธไหว้พระธรรมท่านกล่าวขาน ไหว้ครูบาอาจารย์ไหว้ พระสงฆ์ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้ทั้งปวงเทวลิสถิตทั่วพื้นแผ่นดินไหว้พระอินทร์ไหว้พระพรหมไหว้บรมครูไหว้พระพุทธเจ้าหลวงทรงห่วงอยู่ไหว้พ่อครูพราหมณ์ศิวราชา ดังขานไข่ ไหว้บิดามารดาเลี้ยงมาจนเติบใหญ่ท่านปลูกฝังดวงใจ ไฟทวินไหว้ครูในคอมาต่อปลายลิ้น ไหว้ครูในคอมาต่อกบินยิ่งชายได้ยินระบินชื่อคือบารมีแห่งครู สาธุตั้งไว้ 40 นิ้ว ของเราข้าพเจ้า จะขอน้อมกล่าวนมัสการคุณแก้วสามประการเป็นยอดยิ่งอันเป็นมหามงคลมิ่งทั้งพิภพสิ้นทั้งมหันนบทุกขอบเขตแผ่อำนาจข้าพเจ้าขอ คารวะครูผู้รู้ไสยศาสตร์จึงได้ร้องก้องประกาศตามหลักการคุณครูที่ได้ฝึกหัดมาจนเชี่ยวชาญทั้งครูอาจารย์ที่ได้ไหว้วานไถ่ถามทั้งครูแนะครูนำครูพักหลักจำครูกระทำพิธีอันเป็นปิ่นมหาอิสราธิบดีติโลกขอ จงมาช่วยอุปถัมภ์พกแก่ข้าพเจ้า อีกทั้งปิตุเรศเกตกล่าวและชนนี้อีกทั้งเทพยดา ทุกราศีพร้อมสะพรังจงมาสถิตยับยั้งคอยรักษา ช่วยอนุโมทนาอุปถากตามหลักวัตถุประสงค์ที่แจ้งเหตุอีกทั้งพระศิวะองค์เรื่องเวทเดชกำจรพิคเนศเกตกุญชรบวรการอีกเทพพรหมทุกชั้นฟ้า ทุกราศีนาคราชทรงฤทธิศรีสถานพระมุนีพรหมฤาษีผู้ทรงฌานขอประทานกรุณา เอื้ออารีตามตำรับเรียนรู้ไหว้ครูก่อนขอยอกรกราบประนมก้มเกศาต่างดอกไม้ธูปเทียนและมาลา ที่เรียนมาจนครบจบทางกลอน ทั้งครูสอนครูหัดได้จัดสรรอภิวันทุกครั้งที่สั่ง สอนทั้งครูพักลักจำกล่าวคำวอนลูกขอ พรเพลียงพลำจงอภัยตามแนวทางที่ภาคเพียรได้เรียนหัดสารพัดศิษยาได้อาศัยอักขระเลขยันภาษาไทยขอกราบไหว้ น้อมนบครบทุกองค์ทั้งพระเวทมนตราคาถาพุทธศาสตร์ที่สามารถเรียนมาตาม ประสงค์ไว้ทั่วไปไม่จำเพาะและเจาะจงน้อมจำนงระลึกถึงซึ่งพระคุณ อิติปิโส ภะคะวามือของข้าพเจ้า ทั้ง10 นิ้วยกขึ้นเหนือระวังคิ้วประนมน้อมนมัสการ ข้าพเจ้าขอรำลึกนึกสรรเสริญเจริญคุณแห่งบิดา21คุณมารดา12คุณแม่โพธิ์ศพ39คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรมเจ้า38คุณพระสงฆ์14คุณแม่พระธรณี21คุณแม่พระคงคา 12 คุณพระเพลิงหก คุณพระพายเจ็ด คุณอักษร 41 คุณอักขระ 33 คุณพระอาจารย์ 10 ทิศ คุณพระอุปัชฌาย์ คุณพระกรรมวาจา คุณพระอนุสาสาสน์ คุณอัศวาส คุณมิสวาส คุณปัสสวาส คุณดวงแก้วสามประการ คุณศีลห้า คุณศีลแปด คุณศีล 10 คุณศีล 227 คุณมรรคสี่ ผลสี่ นิพพานหนึ่ง จึงรวมเป็นคุณวโลกุตตรธรรมเจ้า เก้าประการ ด้วยเดชะข้าพระพุทธเจ้า จะทำการสิ่งใดขอจงให้ประสิทธิ์ คุณพระฤาษีผู้มีอิทธิฤทธิ์ทั้ง 108 ตนพร้อมผู้ทรงฤทธาบารมี คุณพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลี อันเป็นที่เคารพนับถือแห่งฝูงชน คุณพระทศพลญาณ คุณพระพุทธเจ้า ทั้ง 30 ทัศอันเป็นพระพุทธบารมี คุณพระธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ คุณพระรัตนตรัย คุณพระธาตุคาถา คุณพระสถูปเจดีย์ คุณพระศรีมหาโพธิ์อันรุ่งโรจน์ชัชวาล คุณพระธรรมวิหารสี่ทั้งหลาย คุณพระโมคคัลลา คุณพระสารีบุตร คุณพระอนุรุทธา คุณพระอุปคุตตเถระ คุณพระอานนท์ คุณพระภควัมบดี คุณพระตรีนิสิงเห คุณเหล็ก คุณยัน คุณพันคาถา คุณวานและคุณยา คุณตะกรุดพิษสมร คุณผ้าประเจียดและมงคล คุณพระมหาสาตราอันเรืองเดชวิเศษสุด คุณพระอาทิตย์หก คุณพระจันทร์ 15 พระอังคาร 8 พระพุธ 17 คุณพระพฤหัสบดี 19 คุณพระศุกร์ 21 คุณพระเสาร์ 10 คุณพระราหู 12 คุณพระเกศเกล้าและท้าวเวสสุวรรณอันเรืองเดช คุณวิเศษของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อันที่เคยได้อุบัติมาขอให้ประสิทธิ์พิทยา แก่ปวงข้าทั้งหลายด้วยเทอญ มหาเวทองค์การ วันทิตวาอาจาริยา ปาทังเมสังการิยาสัมพิเนทยายังสัมปโทสังวินาสันติสิริเทพิสุวรรณเทวามหามาตาอุมาเทวีพระแม่ลักษมีอันตยาวิโยธิยามังมเหสุรังปัทวรังวิสุทธิเทเวสัมพุทธิปัสสังเคมันตุมาตาสิทธิอมพระภูมิพระธรณีพระคงคาพระเพลิงพระพายเจ้ากรุงพาลีสาปริวารายะเอหิสทายาอาคันชันตุปริพุนชันตุสวายะนามา มิสิรสานาโคปัตวิยังปณิธานโต เทปิเมสุขาสัมปติสัพพัทธัง โอปริมัสมิงทิสาภาเค จัตตารโอเทวามหา เทวจันโทจะสุริโยจะอินโทจะพระมโนจะเทสยทิธาทังทิโทจะสุรโค จะเทวเสโทจะเทวปุญญโกจะจะสังวาทิสังตังวาติทังวานิสันนังวาสยนังวารันติวาทิวาวาสัมปทาระคันตุมหา เทวาตินามามิอธิปติงมหาเทวัง ท่านผู้มีบุญญาธิการคือองค์พระปรเมศวรผู้เป็นเจ้าได้มาครอบครองว่ากล่าวบรรดาพราหมณ์ฤาษีมุนีให้เป็นกรรมสิทธิ์และอมรินทราธิราชเจ้าอันเป็นประธานแก่หมู่มรคณา เทวาอันรักษา สัพพตพิธีเลิกในภูมิโลกนี้ และกาลบัดนี้ข้าพเจ้าพระพิธีเอกราชบุญอาจและครอบครัว ตลอดทั้งศิษยานุศิษย์กัลยาณมิตรสาธุชนคนดีทั้งหลายขอกระทำพิธีไหว้ครูแห่งคุรุเทพบารมีจึงขออัญเชิญองค์การแห่งครูเปิดประตู ทั้งสามภพให้รู้จบวัตถุประสงค์ด้วย เถิด บูชาครุเทพบารมี โอมนะโม คุรุพโยคุรุปาทุอายโย นามานปเรพยังปรปาทุกาพยาต อาจารยาสิทธิเวสวนปาทุกาพโยนโมนมาสีคุรุปาทุกาพยานคุรุพรหมา คุรุวิษณุคุรุเทโวมเหสวรังคุรุเรวะปรพรหมตัสมัยสีคุรุเวทนามัตสีมัต ปรพรหมคุรุมัมสมารามิสีมัตปรพรหมคุรุมัมวัฏา มิสีมัตปรพรหมคุรุมัมนามาเมสีมัตปรพรหมคุรุมัมภาชา มินาคุโรราธิกมัมนาคุโรราธิกมัมสิวาสา สันตัต สิวาสาสันตัต โอมสันติสันติสันติ โอมสันติสันติสันติโอมพรหมาเทวีจักายตรีตถาโควทางเนสวรัตปาลิทิวียันปฏิเจตานปัญโจนการานมา มายทาง ขอเดชะมหาเวทมนตรามัคคึมลึกเวทสรรพสิทธิวิทยาเดชาชัยสิทธิ์จงประสิทธิชัยเถิด องค์การ เชิญบรมครูปู่ฤาษีทั่วจักรวาล โอมคุรุเทวานามามิมหามุนีนากร นมัสการอาหังวันทาเมติละโลกันชนะมหาฤาษี อิติสินาถมุนีมหาตมาลืออัญชรากัดอัญชลี วิญญาณังคุรุอาจาริยังเอหิเอหิมะมะมามา โอมข้าจะไหว้องค์พระมุนีสเทวาขอพระองค์ท่านจงโปรดเสด็จมานำมาพันธาองค์พระคุณนารอดอันเป็นบรมครูแห่งฤาษีผู้เรื่องเวทอันวิเศษผู้ปกเกตเหล่าข้าพเจ้าทั่วไตรภูมินำมาพันธาองค์พระนเรศเกตกล้าผู้ทรงตบะอันแรงกล้านำมาพันธาองค์พระนารายณ์มุนี ผู้มีญาณอันสดใสนามพันธาองค์พระฤาษีตาไฟผู้เรืองฤทธิ์นามพันธาองค์พระฤาษีตาบัวผู้ศักดิ์สิทธิ์นามพันธาองค์พระฤาษีกัสสปะเทพิดรแห่งเทวา และอสุ รานมาพันธาองค์